สวัสดีค่ะ แฟนรีวิววันนี้นะคะ เราอยู่กันที่ซอยเอกมัย ยี่สิบเอ็ด หรือซอยแจ่มจันทร์ค่ะ วันนี้พาทุกคนมาที่คาเฟ่สุด cute อย่างนี่เลย BAKT Cafe ค่ะ ข้างในจะมีเมนูอะไรบ้าง ตามแจนไปเลยดีกว่าค่ะ ไป
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ที่นี่มีเมนูอะไรเป็น signature บ้างคะ
อ่าที่ขายดีเลยก็จะเป็นพุดเดิ้ลพลัม
โห
เป็นชาบ๊วยครับผม
โอเคค่ะ ถ้างั้นแจนขอ ห้า แก้วนี้เลยค่ะ อยากชิมทั้งหมดเลยค่ะ
ได้ครับได้ครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณครับ
ทุกคนคะ และนี่นะคะก็คือ ห้า เมนูยอดฮิตของ BAKT Cafe ค่ะ บอกเลยว่าแต่ละแก้วเนี่ย อื้อหือ น่ากินทั้งนั้นเลย นี่เลย แก้วแรกของเขา Absolute Shiba ค่ะ เมนูนี้นะคะเป็นชานมที่เสิร์ฟมาพร้อมกับไข่มุกถึง สาม ท็อปปิ้งด้วยกัน จะมีเป็น Golden Bubble นะคะ Brown Sugar Bubble แล้วก็ Brown Sugar Jelly ค่ะ อื้อหือ ดีมาก คือไข่มุกที่กินเข้ามาน่ะ มันให้ สาม รสชาติเลยทุกคน มันจะมีทั้งความหนึบๆ แล้วก็มีเป็นแบบเจลลี่เคี้ยวแบบเพลินๆด้วย ที่สำคัญคือชาของเขาหอมมาก ใครที่ชอบหวานน้อยหรือว่าหวานมากนะคะ ก็สามารถบอกได้เลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเมนูต่อไปเลยนะคะ นี่ Fluffy Yorkshire ค่ะ ซึ่งอันนี้นะคะเราสามารถเลือกได้ด้วยนะ ว่าจะเอาเป็นนมสดหรือว่าจะเป็นชานมค่ะ ซึ่งวันนี้เนี่ยแจนสั่งเป็นนมสดนะคะ โดยด้านบนเนี่ยเขาก็จะมีวิปครีมนะคะที่ burn ไฟด้วย อื้อหือ หอมมาก มาชิมกันดีกว่า หืม เฮ้ยดีเลย อันนี้ดี ใครที่เป็นสายนมสดนะ ห้ามพลาด หอมมาก อืม แก้วนี้นะคะ พุดเดิ้ลพลัมค่ะ ซึ่งอันนี้นะ เขาจะแบ่งด้านบนเนี่ย เขาจะมีบ๊วยกับเลมอนที่เพิ่มกลิ่นหอม แล้วก็ความสดชื่นของผลไม้ เสิร์ฟมากับชาใสค่ะทุกคน ซึ่งชาใสเนี่ยเป็นสูตรเฉพาะของทางร้านด้วยนะ และอีก layer หนึ่งสีขาวตรงนี้นี่จะเป็น ginger ale ค่ะ และด้านล่างก็จะเป็นมุกบุก ใครที่กำลังร้อนๆนะ แนะนำเลย แก้วนี้บอกเลย หายเหนื่อย นี่ค่ะและแก้วนี้เลยค่ะคิสคิชูนะคะ ที่เขาจะเป็นชาเขียวเกนไมบวกกับมุกบุก ชาเขียวแบบหอมๆนะคะ ใครที่ชอบกลิ่นชานะ อันนี้คือดีมาก กินกับมุกบุก คือเคี้ยวหนึบๆเพลินๆเลยอะ อืม ดีค่ะทุกคน แนะนำ นี่แล้วเรามาที่ อันสุดท้ายเป็นเมนู signature ของเขาพานาคอตต้าเทเรียค่ะทุกคน ซึ่งด้านล่างนะคะก็จะเป็นพานาคอตต้าและด้านบนนี้ก็จะเป็นชานมค่ะ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยใครที่อยากจะเปลี่ยนรสชาติด้านบนก็สามารถทำได้นะ บอกเขาได้เลยค่ะ อืม ดี คือชาหอมมากทุกคน แล้วพานาคอตต้าด้านล่างคือหวานกำลังดี อืม ใครนะคะที่กำลังมองหาคาเฟ่น่ารักน่ารักเอาไว้ถ่ายรูปพร้อมกับเครื่องดื่มอร่อยๆ แนะนำเลยค่ะ Bakt Cafe ใครที่อยากลองมาชิมแบบนี้นะคะ มาได้เลยนะคะ ที่ซอยเอกมัย ยี่สิบเอ็ด หรือซอยแจ่มจันทร์ค่ะ เข้ามาอยู่ต้นต้นซอยเลยค่ะ อยู่ทางขวามือนะคะ จะมาถ่ายรูปก็ดีนะคะ หรือว่าจะมาดื่มเครื่องดื่มอร่อยๆแบบนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยววันนี้แจนขอตัวไปจัดการห้าแก้วที่เหลือ แล้วก็ขอตัวไปถ่ายรูปอัพลงโซเชียลสวยๆก่อนนะคะ คือบรรยากาศดีมาก ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย